ห้า เครื่องมือ Canva อัปเดตมีการเอา เอ ไอ มาช่วยออกแบบค่ะ นี่อันแรกนะคะเป็น draw new idea ก็คือให้เราสามารถใช้ปากกานะคะ วาดลงไปได้เหมือนกับไวท์บอร์ดแบบนั้นค่ะ ใช้งานง่ายๆเลย ชอบมากสายสอนอย่างครูนิต้าชอบมาก อันที่สองค่ะ เป็นเครื่องมือ Magic Design อันนี้เลิศนะคะ สามารถแบบอัปโหลดรูปเราไปแล้วให้ เอ ไอ ช่วยดีไซน์รูปแบบออกมาให้เราได้แบบนี้หลากหลายแบบมากๆ เห็นไหมคะ สวยนะใช้งานได้ประหยัดเวลาในการออกแบบไปเยอะมากๆเลยค่ะ แบบที่สามค่ะ เรื่องของการตัดต่อเสียงให้เข้ากับภาพนะคะ เป็นการ sync เสียงนั่นเองนะคะ ก็ให้ เอ ไอ ช่วยในการประมวลผลเสียงกับภาพวิดีโอให้มันตรงกันค่ะ อันที่สี่ค่ะ เป็นการสร้างแอนิเมชันอันนี้เลิศนะคะ สามารถแบบกดลากวางคลิกแบบนี้เลยค่ะ เป็นทำผึ้งกระโดดได้ง่ายๆแบบนี้เลยเออดีมาก อันสุดท้ายค่ะเป็นเรื่องของการแปลภาษาเวลาเราทำชิ้นงานมานะคะทำอยากได้หลายๆภาษานะคะ สามารถให้เขาแปลเป็นหลากหลายภาษาได้เลยค่ะ รองรับหลายภาษามากเลยนะ นี่ก็เป็น ห้า เครื่องมือใหม่ที่เขาเพิ่งอัปเดตมาดีงามมาก